เรียนท่าน ผู้อำนวยการสายสว่างวิชัย ท่านผอ.ประดิษฐ์วงศ์นวล ท่านผอ.เฉลิมพลลาภเพชร ผู้ใหญ่บ้านกำนัน กรรมการสถานศึกษา พี่มาลี พี่วิไลวรรณ แล้วก็ครูเราทุกท่านนะครับ ก็ มนุษย์เราคนเรามีหน้าที่อยู่สองอย่าง คือหน้าที่ต่อตัวเองกับหน้าที่ต่อสังคม วันที่เรายังเป็นหนุ่มสาวเรามีแรงเรามีกำลังเราก็ต้องทำหน้าที่สองอย่างเป็นหน้าที่ตัวเองกับหน้าที่ของสังคมควบคู่กันไปประคับประคองกันไปนะครับ แต่จะวางหนักไปที่หน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งก็ไม่ได้เพราะเราก็ต้องมีครอบครัวมีชีวิต แล้วก็มีสังคมที่เราต้องสร้างต้องทำอยู่เช่นเดียวกัน ในวัยที่มีแรงมีพละกำลังเราก็ทำอย่างทุ่มเท ให้งานเป็นตัวบอกตัวตนของเราว่าเราเป็นใคร ไม่ใช่ว่าให้เราเที่ยวไปประกาศว่าเราเป็นใครแต่งานมันจะบอกเราเองว่า บอกกับคนทั่วไปเองว่าเราคือใคร นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ที่มายืนจนถึงจุดนี้ได้จนถึงวันนี้นะครับถ้าไม่มีฐานที่แข็งแกร่งที่ท่านผู้อำนวยการบัณฑิตท่านผู้อำนวยการเฉลิมพล ท่านผู้อำนวยการอนันต์อีกท่านหนึ่งวางไว้อย่างมั่นคงแข็งแรง คนอย่างผมไม่มี ความสามารถที่จะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ท่านทั้งสามทั้งสี่ท่านและท่านสายสว่างที่มาส่งเสริมอย่าง เรี่ยวแรงแข็งขันนะครับ ข้าวพันธุ์ดีแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าไปตกในดินไม่ดีที่ไม่ดี น้ำไม่ดีมันก็เป็นข้าวพันธุ์มันก็กลายพันธุ์หมดครับ แต่เผอิญโชคดีของผมกับสุดาที่มาอยู่ในจุดที่ ท่านทั้งหลายเหล่านี้ได้วางรากฐานไว้อย่างมั่นคงแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็น คล้ายๆว่าเป็นจุดที่ผม เหลวไหลไม่ได้ผมต้องเดินต่อเดินตามท่าน ที่วางแนวไว้นะครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่มันสืบทอดต่อๆกันมาจนถึงทุกวันนี้ได้ โรงเรียนเทิดไทย ที่มายืนตรงจุดนี้ได้ก็ ผมเป็นเพียงแค่คนมาเติมนะครับแต่ฐานรากจริงๆแล้วที่วางไว้อย่างมั่นคงและแข็งแรงอย่างไม่มี เขาเรียกว่าอย่างไม่มีวันที่จะล่มสลายก็คือท่าน ผู้อำนวยการบัณฑิตผู้อำนวยการเฉลิมพล ท่านทั้งสองท่านนี้นะครับที่เป็น เขาเรียกเป็นอะไรเป็นจุดสตาร์ทที่มั่นคงแข็งแรงผอ.บัณฑิตเข้ามารับมอบมาวางพื้นฐานมาวางอะไรต่างๆผอ.เฉลิมพลมาก่อร่างสร้างตัว แผนกมัธยมที่เราอยู่กันนะครับท่านผอ.เฉลิมพลนะครับ ไปวัดสนามไปวัดพื้นที่ทำด้วยกันเองหมดเลยนะครับจนมีโรงเรียนมัธยมขึ้นมา แล้วก็ใหญ่กว่ามัธยมอำเภอ ก็อยู่ร่างสร้างตัวจนมาถึงทุกวันนี้นะครับก็ แล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกท่านนะครับครูผู้สอนทุกคนนะครับถ้าพวกท่านไม่ช่วยผมทันเนี่ย เราก็มาถึงจุดนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ หลายคนอยู่อย่างขยันขันแข็งแทบไม่เคยกลับบ้านคุณครูศักดิ์ชัยคุณครูสุริยัน ฝ่ายวิชาการคุณครูรัติการ ทำเลยผมจนเมื่อคืนเนี่ยครับผู้ปกครองโทรมาบอก หลายท่านนะครับ กล่าวอ้างไม่หมดแต่ผมมาโรงเรียนเนี่ยผมสังเกตทุกคนนะครับผมเดินดูตลอดผม แทบจะไม่อยู่ในห้องนะครับอย่างที่ ท่านได้กล่าวไว้เมื่อกี้ว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์วันละ10 รอบประถมกับมัธยม จำไม่ได้ไหม ครูสุพรรณ นะครับ เพราะว่าการปฏิบัติตนอย่างเงี้ยนะครับตื่นแต่เช้ามาทำงานแต่เช้าทุกวี่ทุกวันนี้ผอ.บัณฑิตนะครับเป็นตัวอย่าง สมัยผมบรรจุกับสุดาบรรจุใหม่ๆเนี่ยผมต้องตื่นเพราะผอ.บัณฑิตมาเปิดเพลง นะครับ ในการกล้าบุกกล้าลุกกล้าทำกล้าตัดสินใจผมได้แบบอย่างมาท่านผอ.เฉลิมพลลาภเพ็ง นี่คือหล่อหลอม คือสองท่านนี้เป็นผู้อำนวยการ ที่ หล่อหลอม จนผมเป็นผมทุกวันเนี้ย นะครับก็ต้องติดตาตึงใจก็ต้องบอกไว้โดยตรงเลยว่า สองท่านพี่มาลีคนหนึ่งสองท่านสามท่านนี้จะไม่ลืมเลยชั่วชีวิต นะครับ ก็คงต้อง พูดไปจะจบไม่ลง ก็กราบขอบพระคุณท่านผอ.สายสว่างผอ.บัณฑิตผอ.เฉลิมพลพี่มณี พี่น้อง คุณครูสุพรรณอีกท่านหนึ่งนะครับ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ผมไปลอกแผนการสอนครูสุพรรณ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน มีอะไรจะกล่าวไหมครูสุดา โอกาสหน้า อยากจะมากล่าวแนะนำตัวแต่งงาน ครับขอบคุณครับ
คุณ